ผมคุยเรื่องนี้ฟังนิดนึงนะ มีคนถามเยอะมาก คือตอนนี้มันมีกระแสในการเอาสารปรับสภาพน้ำไปล้างคราบ ผมจะแยกคราบบนลูกออกเป็นสองประเภท คราบที่เกิดอยู่บนลูกทุเรียนเราครับ มันจะเกิดได้สองสาเหตุ คือหนึ่งเกิดจากสีที่ไม่ละลายของยาครับ เช่นแมนโคเซป copper จะ copper แดง copper ฟ้า copper เขียว หรือตัวแมนโคเซปเหลืองแมนโคเซปเขียว พวกนี้นะครับผมจะบอกว่าสีมันไม่ออกนะครับ ออกยากโคตรๆเลย มีลูกค้ามาหาที่บ้านเมื่อสักสองสามวันก่อนนะครับ พอดีผมไม่อยู่แล้วก็เมียเล่าให้ฟังว่า ลูกน้องเอาแมนโคเซปสีเหลืองไปพ่นลูกทุเรียนตั้งแต่ลูกเล็กๆอ่ะประมาณ ห้าสิบหกสิบ วันน่ะจนตอนนี้จะตัดสียังไม่ออกเลย เอาสารปรับสภาพน้ำไปขัดอะไรที่เขาบอกว่าขัดออกก็ไม่ออก ผมบอกใช่ครับมันไม่ออกอยู่แล้ว เพราะสีพวกนี้มันไม่ละลายน้ำก็แนะนำเบื้องต้นว่าให้ลองเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดดูครับ ซึ่งเราบอกว่าเราไม่ confirm วิธีการนี้นะ แต่มันคือวิธีการที่ทำให้สีมันละลายหรือออกได้ กับอีกอันคือพวก oil พวกกลุ่มน้ำมันทั้งหลาย ให้ไปลองดูก่อนเพราะสีบางตัวมันไม่ละลายในน้ำแต่จะละลายในน้ำมัน สอง คราบที่เกิดจากการผสมยา รูปนี้คือรูปที่ เป็นคราบที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยน้ำสูตรเสมอครับ บวกกับแคลเซียมโบรอนน้ำคราบขาวๆเป็นตะกอนบนลูกเลย อันนี้คือสาเหตุที่สองใช้ธาตุอาหารที่ไม่เข้ากัน แล้วพ่นไปแล้วเกิดคราบบนลูก ตัวอย่างที่เห็นในรูปก็คือปุ๋ยน้ำสูตรเสมอครับ สูตร สิบห้า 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 แล้วก็บวกแคลเซียมโบรอนน้ำ ผสมไปเนี่ยตอนอยู่ในถังไม่เป็นไร เพราะเราไม่เห็นมันครับ ว่ามันเกิดการจับตะกอนแต่พ่นไปบนลูกแล้วไปทิ้งคราบแบบนี้ อันนี้ล้างไม่ยากนะครับ อันนี้ใช้จับใบดีๆ หรือสารปรับสภาพน้ำเอาไปเป็นกรดหน่อยมันก็ออกแล้วนะครับ ถ้าสาเหตุที่เกิดจาก คราบที่ เกิดจากการผสมยาแล้วไม่เข้ากันอันนี้ออกง่ายครับไม่ยากมีหลายตัวล้างออกนะครับ แต่แนะนำเบื้องต้นนะครับ เพื่อลดปัญหาไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดคราบขึ้น อันดับแรกให้ปรับสภาพน้ำก่อนครับแนะนำตัวอินดิเกตตัวนี้นะครับเอาไปปรับสภาพน้ำก่อน วิธีการใช้ผมแนะนำแบบนี้ค่อยๆเทลงไปก่อนครับ ถ้าน้ำเทไปแล้วเป็นสีชมพูก็ใช้ได้ หรือวัด พี เอช น้ำก่อนว่า พี เอช น้ำเท่าไหร่แล้วค่อยๆเติมลงไป อัตราการใช้เนี่ยขึ้นอยู่ที่ความด่างของน้ำถ้าน้ำมันด่างน้อยเทไปนิดเดียวก็ปรับได้แล้ว ตัวนี้จะช่วยลดอะไรได้บ้าง ลดการเกิดตะกอนของยาผง แต่ไม่ได้ช่วยทำให้สีหายนะ แล้วก็ให้ใช้ธาตุอาหารที่อยู่ในรูปของ อี ที ดี เอ เป็นหลัก มันจะลดการตีกันครับ แนะนำประมาณนี้ในเรื่องของการจัดการคราบยา